สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายครับ พ่อพ่อใหญ่หลอดอีกแล้วครับมื้อนี้พ่อใหญ่หลอดสิพามาเบิ่งปลากับโคตรปลาครับพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็สิได้หักแล้วครับ นี่ครับตอนมามื้อนั้น ปลานี่เพิ่นปลูกของก็แล้วครับนี่ นี่กำลังงามครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าปลานี่ได้เป็นเป็นฝักแล้วพี่น้องออกฝักแล้วครับนี่ ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง เทิงฝนตกมาใส่มันครับครับ ฝนตกมาหัวบ่หันละครับ ก็เลยเกิดงามขึ้นมาครับพี่น้อง ครับ ครับ งามอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่หลอดเด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งนะครับ นี่หยัง ก็บอกมาครับเม ไอ้ ติเตียนพ่อใหญ่หลอดได้ครับ คอมเมนต์มาบอกได้พี่น้อง ว่านี่คือฝนสิตกพี่น้องมื้อนี้มันเกิด ร้อนครับครับ ลมพี่น้องมื้อนี้ ร้อนอยู่แต่ อากาศลมครับ นี่ครับแปลงให้เป็นหงกระปลูกพี่น้อง มันใหญ่มากผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง เลาะเบิ่งครับเลาะเบิ่งสวนข้าวโพดครับพี่น้อง ครับ อีกจักอาทิตย์คือได้หักอยู่พี่น้อง ครับ งามอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ ปลูกได้งามอยู่พี่น้อง ทึ่งน้ำกับน้องน้ำก็สูบใส่ครับ นี่แหละพี่น้องน้องน้ำครับ นี่ครับ สูบอยู่เนี่ยพี่น้องมาใส่ ครับ อีกจักอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ หักสูบไปต้มซุปพี่น้องกินครับ นี่ครับ นี่ครับปลานี่งวดก่อนผมมาถ่าย ปลาออกฝักแล้วกำลังซ้ำนี่พี่น้อง ครับ นี่นะครับ เที่ยวสูบมาสูบน้ำใส่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เนี่ยครับเนื้อที่กับบัวลายพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกหมุนเวียนกันอยู่นี่นะครับ ป่านั่นก็สิหักป่านี่ก็สิพ่อหักครับบัด ป่านั่นหักแล้วป่านี่ก็สิพ่อหักครับ ก็ไถปลูกหมุนเวียนกันอยู่นี่แหละครับพี่น้อง จะขายอยู่เบิดปีพี่น้อง นะครับ นี่ละป่านี่เพิ่นปลูกเพิ่นก็ปลูกไม้พี่น้องนี่ มีหลายชุดหลายรุ่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะหันมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่หลอดด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ